สนับสนุนข่าวกีฬาโดย โรงสีธัญบูรณ์สถาพร กำแพงเพชรไพโรธโฮมโปรและท่าขุนรามคอนกรีต ห้างชุมอิเล็กทริกมอลล์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับข่าวกีฬาทาง vsport กำแพงเพชร .com ประจำสัปดาห์ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรประจำปี 2563 ค่ะ เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2563 ที่สนามกีฬาโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรพลตำรวจตรีระวีพัฒน์อมรมุนิพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรประจำปี 2563 ระหว่างวันที่ 9 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2563 พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรเข้าร่วมการแข่งขัน พันตำรวจเอกณัฐวุฒิสมชัยมงคลผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่าเนื่องด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจมีศักยภาพร่างกายที่ดีด้วยวิธีการออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอซึ่งเป็นกระบวนการหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาให้ร่างกายแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีสุขภาพจิตที่ดีมีอารมณ์ที่มั่นคงสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสมเพิ่มพูนสติปัญญาพัฒนาบุคลิกภาพและคุณลักษณะประจำตัวที่ช่วยเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมยิ่งขึ้นได้แก่ความซื่อสัตย์สุจริตความรับผิดชอบความอดทนเข้มแข็งความยุติธรรมการมีระเบียบวินัยการเคารพการปฏิบัติตามกฎกติกาการมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยความมีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการเสียสละ นอกจากนี้กีฬายังก่อให้เกิดความสามัคคีกลมเกลียวร่วมมือร่วมใจส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานในหน้าที่และการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีตำรวจภูธรกำแพงเพชรจึงได้จัดโครงการทดสอบสมรรถภาพร่างกายทางการกีฬาประจำปี 2563 โดยจัดให้มีการแข่งขัน 3 ชนิดกีฬาประกอบด้วย การแข่งขันกีฬาฟุตบอล 11 คนชาย การแข่งขันกีฬาเปตองประเภททีมชายและทีมหญิงและการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อซึ่งมีข้าราชการตำรวจทุกสถานีภายในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรเข้าร่วมการแข่งขัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้าราชการตำรวจและครอบครัวได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและเชื่อมความสามัคคีระหว่างข้าราชการตำรวจเป็นการออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขดูแลประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะกีฬาเป็นยาวิเศษนอกจากจะทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วยังสร้างความสามัคคีให้กับหมู่คณะด้วยนั่นเองค่ะไปต่อกันที่ข่าวที่ 2 สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาคกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2563 สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรนำโดยนายชอบสร้อยจิตท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาคกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดกำแพงเพชรชนิดกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดโดยมีเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรสมัครเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนประชาชนในทุกกลุ่มและทุกพื้นที่ในจังหวัดกำแพงเพชรได้มีโอกาสเล่นกีฬารู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อยกระดับมาตรฐานและระบบการส่งเสริมพัฒนากีฬาฟุตบอลให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเด็กเยาวชนและประชาชนได้รับการพัฒนาความสามารถถึงขีดสุดเข้าสู่การเป็นนักกีฬากึ่งอาชีพและอาชีพต่อไปการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาคกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดกำแพงเพชรชนิดกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดแบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็นรุ่นต่างๆได้แก่รุ่นอายุ 12 ปีชายรุ่นอายุ 14 ปีชายรุ่นอายุ 16 ปีชายรุ่น 18 ปีชายรุ่นอายุ 12 ปีหญิงรุ่นอายุ 14 ปีหญิงรุ่นอายุ 16 ปีหญิงและรุ่นอายุ 18 ปีหญิงโดยทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 8-11 กันยายน 2563 ณ สนามกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร การแข่งขันกีฬานอกจากจะทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะยังสามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคตค่ะไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอบจ.กำแพงเพชรครับ เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2563 ณ โรงยิมเนเซียม 1 องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายโจม ธิตชนะภักดิ์เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอบจ.กำแพงเพชรครับโดยมีนายสุภชัยศรีงามผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้ตัดสินและนักกีฬาวอลเลย์บอลเข้าร่วมในพิธีเปิดนายสุภชัยศรีงามผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่า การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอบจ.กำแพงเพชรคัพมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริม พัฒนา และกระตุ้นให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป หันมาสนใจและมีส่วนร่วมในการเล่นกีฬา เพื่อให้เยาวชนและประชาชน ได้เรียนรู้กฎกติกาและประสบการณ์ในการแข่งขันกีฬา เพื่อปลูกฝังความเป็นระเบียบวินัย มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้จักการให้อภัย การเคารพในกฎกติกา และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ อันเป็นพื้นฐานที่สำคัญ และเพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการต่อต้านยาเสพติด สำหรับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอบจ.กำแพงเพชรคัพมีกำหนดจัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ 7-10 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา ณ โรงยิมเนเซียม 1 องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร โดยแบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็น 2 รุ่น ประกอบด้วย รุ่นประชาชนหญิง และรุ่นประชาชนชาย ซึ่งมีผลการแข่งขันดังต่อไปนี้ รางวัลชนะเลิศประเภททีมชาย ได้แก่ อันดับ 1 ทีมไอยรา อันดับ 2 ทีมแสนแสบ อันดับ 3 ทีมไมยราบเอ และรางวัลชนะเลิศประเภททีมหญิงได้แก่ อันดับ 1 ทีมเอราวัณ อันดับ 2 ทีมราชพฤกษ์ และอันดับ 3 ทีมเรืองวิทย์พิทยาคม ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลไปด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ ทีมงานขี้เหล้าหลวงและดงมะนาวเข้มแข็ง ร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอล 7 คน ดงมะนาวคัพ ต้านภัยยาเสพติด ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2563 ที่สนามโรงเรียนบ้านขมงหัก ตำบลเทพนคร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร คณะกรรมการทีมงานขี้เหล้าหลวง และดงมะนาวเข้มแข็ง ร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอล 7 คน ดงมะนาวคัพ ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 1 นำทีมโดยผู้ใหญ่ปุ๊ก สรีดาพรมเมือง พร้อมด้วยคุณวิทยวันเชิดชู ชิงเงินรางวัลกว่า 30,000 บาท โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 24 ทีม จัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 5-6 กันยายน 2563 ผู้ใหญ่ปุ๊กสรีดาพรมเมืองเปิดเผยกับทีมข่าวกีฬาว่า การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดดงมะนาวคัพ ทางคณะกรรมการทีมงานขี้เหล้าหลวง ได้จัดการแข่งขันขึ้นทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ทั้งนักเรียนและประชาชน รวมถึงชุมชนในพื้นที่ ได้มีโอกาสพัฒนาทักษะการเล่นฟุตบอลให้มีคุณภาพ สามารถแข่งขันในรายการต่างๆในอนาคตได้ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างหมู่บ้านให้ได้รู้จักซึ่งกันและกัน การแข่งขันไม่ได้มุ่งหวังให้เกิดผลแพ้หรือชนะ แต่สอนให้ประชาชนในพื้นที่ได้เรียนรู้ถึงความเสียสละ รู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัย ตระหนักถึงการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สิ่งสำคัญคือให้ห่างไกลและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆ ซึ่งกีฬาเป็นวิถีทางหนึ่ง ที่จะช่วยให้เยาวชนพ้นภัยจากยาเสพติด และผลดีอื่นๆที่เกิดขึ้นตามมาอีกด้วย คุณผู้ชมคะยุคสมัยนี้มีการจัดการแข่งขันกีฬาเยอะนะคะถือได้ว่าเป็นเวทีที่จะทำให้เยาวชนและประชาชนที่ชื่นชอบในกีฬาได้ออกมาแสดงความสามารถกันค่ะไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานปิดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์คนมหาดไทยประจำปี 2563 ที่ลานกีฬา 80 พรรษามหาราชันศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชรนายชวริตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานปิดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์คนมหาดไทยจังหวัดกำแพงเพชรร่วมด้วยข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยและเจ้าหน้าที่ร่วมการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์คนมหาดไทยกันอย่างพร้อมเพรียง เนื่องด้วยวันที่ 1 เมษายนกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้เป็นวันที่ระลึกวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทยเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระบรมราชโองการจัดตั้งกระทรวงมหาดไทยขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2435 นับเป็นเวลากว่า 128 ปีและได้ปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยประโยชน์ให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ภายใต้ปณิธานแห่งการบำบัดทุกข์บำรุงสุขทั้งนี้เพื่อให้บุคลากรในสังกัดกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรมีความสมัครสมานสามัคคีและเกิดสัมพันธ์อันดีต่อกันโดยมีการจัดการแข่งขันกีฬาจำนวน 4 ชนิดได้แก่เปตองวอลเลย์บอลฟุตบอลและกีฬาพื้นบ้าน หลังจากพิธีปิดเรียบร้อยแล้วได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษระหว่างทีมรวมดาวมหาดไทยพบกับทีมสิงโตเมืองกำแพงโดยผลการแข่งขันทั้งสองทีมกินกันไม่ลงเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1 ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะและช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสังคมรอบบ้านค่ะ
สนับสนุนข่าวสังคมโดย บริษัทสิงโตทองไร้จำกัด ผลิตภัณฑ์ข้าวสารบรรจุถุง คุณภาพสะอาด ได้มาตรฐาน การผลิตเป็นสากล ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ด้วยอัตราการผลิต 2,000 ตันต่อวัน พร้อมบริการโลจิสติกส์ของไทย ด้วยคุณภาพมาตรฐานสากล ทั้งไทยและต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์ ข้าวสิงโตทอง หอมนุ่ม คุ้มราคา
จะไปสุดขอบฟ้า ด้วยพลังรวมใจ เคียงคู่ไปถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใคร ไม่หยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นร่วมฝ่าฟัน เติบโตไปพร้อมกันก้าวไปกับทุกคนจะไปสุดขอบฟ้า
35 ปี ปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ไม่ต้องทำตัวเด่น แต่ก็ยากที่จะละสายตา กล้าเผชิญหน้าทุกความท้าทาย หนึ่งเดียวที่ผมเชื่อใจ คำว่าดีที่สุด หยุดเขาไม่ได้ Fortuner Legender และ Fortuner 2.4 ใหม่ สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ
เฉาก๊วยชะกังราว
กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 กับข่าวสังคมรอบบ้านค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรจัดแถลงข่าวการจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพงเพชรประจำปี 2563 เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2563 เวลา 13:30 น.ณ ลานกิจกรรมห้างท็อปมาร์เก็ต ชั้น 1 ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงเพชร ประจำปี 2563 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คณะสื่อมวลชน เข้าร่วมกิจกรรมการแถลงข่าว การจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพงเพชร ประจำปี 2563 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 กันยายน 2563 รวม 10 วัน 10 คืนการจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงเพชรประจำปี 2563 มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร และส่งเสริมอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ส่งเสริมการประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมของเกษตรกร และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชร ส่งเสริมกิจกรรมการทำบุญตักบาตรในวันสารทไทย การทอดผ้าป่าแถวแห่งเดียวในโลกส่งเสริมการประกอบอาชีพด้านเกษตรของเกษตรกร การปลูกกล้วยไข่ในพื้นที่ ตลอดจนนำสินค้าพืชผลทางการเกษตรมาร่วมจัดจำหน่ายภายในงาน โดยกิจกรรมการแถลงข่าว มีการนำเสนอกรอบแนวทางการดำเนินการจัดผังการจัดงาน และการชี้แจงแนวทางการดำเนินการจัดงาน อาทิ การเตรียมจัดนิทรรศการ การแสดงผลงานทางการเกษตร และของดีเมืองกำแพงเพชร การจัดขบวนแห่ในช่วงพิธีเปิดงาน การจัดประกวดธิดากล้วยไข่การเตรียมจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าแถว กวนกระยาสารท กระทะหลวง แนวทางการประชาสัมพันธ์การจัดงาน และแนวทางการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคติดต่อไวรัสโควิด -19 เป็นต้น ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาร่วมเที่ยวงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงเพชรประจำปี 2563 ในวันที่ 17 กันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะอุทยานแห่งชาติคลองลานคึกคักนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพักผ่อนเที่ยวชมน้ำตกในช่วงวันหยุดยาวชดเชยสงกรานต์ 4 วันค่ะ เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2563 ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลาน อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร มีประชาชนนักท่องเที่ยวพาครอบครัวไปพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวติดต่อกัน 4 วัน
ในเรื่องของการที่จะมีมาตรการในการควบคุม
หลังจากที่รัฐบาลประกาศให้วันที่ 4และ 7 กันยายนเป็นวันหยุดชดเชยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาซึ่งที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลาน
การแพร่กระจายโรคไวรัส 19 นะครับซึ่งทาง
จังหวัดกำแพงเพชร มีประชาชนนักท่องเที่ยวทยอยพากันมาเที่ยวชมบรรยากาศ ท่ามกลางธรรมชาติที่เขียวขจี ประกอบกับสายน้ำที่ไหลเย็นของน้ำตกคลองลาน นายสุรชัยโภคมณี หัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองลาน อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร เปิดเผยว่า หลังจากที่อุทยานได้เปิดให้บริการ ประชาชนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศในน้ำตกคลองลานได้ตามปกติแล้วนั้น ทางอุทยานยังได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกัน และการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด โดยให้นักท่องเที่ยวเช็คอินในแอปพลิเคชันไทยชนะทุกคน เพื่อเช็คยอดนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าออกตลอดช่วงวันหยุดยาว ซึ่งเป็นการควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยว และให้มีจุดคัดกรองให้นักท่องเที่ยวทุกคน ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าชมน้ำตก โดยในขณะนี้ทางอุทยานแห่งชาติคลองลาน ได้จัดทำเชอเรสทางเดิน เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนชรา และนักท่องเที่ยวที่ไม่สะดวกในการเดินเท้า สามารถนั่งรถเข็น และเดินชมบรรยากาศในน้ำตกได้อย่างสะดวกสบาย ด้วยเส้นทางที่สร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จภายในช่วงเดือนกันยายนนี้ จากการตรวจสอบพบว่า
สำหรับในช่วงของวันหยุดยาววันที่ 4-7 นี้นะครับซึ่งเป็นวันหยุด
มีนักท่องเที่ยวทั้งจากต่างจังหวัดและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียง
ในการชดเชยช่วงสงกรานต์
เข้ามาใช้บริการแล้วกว่า 1,500 คน ซึ่งคาดว่าในช่วง 1-4 วัน น่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สำหรับขั้นตอนและแนวทางการปฏิบัติในการเข้ามาใช้บริการ ทางอุทยานได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องดูแล ในเรื่องของการลงเล่นน้ำ ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติคลองลานยังไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำ แต่สามารถแช่เท้าและเข้าไปถ่ายรูปใกล้กับตัวน้ำตกได้ ซึ่งในอนาคตมีแนวโน้มที่จะเปิดไฟเขียวให้นักท่องเที่ยวได้ลงเล่นน้ำเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากวันหยุดยาวแล้วนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ก็สามารถที่จะไปพักผ่อนหย่อนใจกันได้ที่อุทยานแห่งชาติคลองลานบ้านเรานะคะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ ใจเดียวกันคนรักนกจัดกิจกรรมการแข่งขัน CallBack GooD Farm ครั้งที่ 1 ที่ร้านกาแฟ Good Farm บ้านทุ่งนายกหน่องสลกบาท ชมรมนกบินอิสระกำแพงเพชรร่วมกับเพื่อนสมาชิกจากหลายจังหวัดได้แก่ กำแพงเพชร นครสวรรค์ กาญจนบุรี สระบุรี ปทุมธานี ลำพูน อ่างทอง พิจิตร และเชียงใหม่ จัดกิจกรรมการแข่งขัน Call Back Good Farm ครั้งที่ 1 ที่ร้านกาแฟ Good Farm บ้านทุ่งนานายกหน่อง ตำบลสลกบาท อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร โดยแบ่งออกเป็น 3 รุ่น ชิงถ้วยรางวัลจากพลเอกชัยพฤกษ์ อัยภาค ที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารสูงสุด ดร.วัชรพงษ์ คูวิจิตรสุวรรณ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายปรพล อดิเรกสาร ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ รองประธานผู้แทนราษฎรคนที่ 1 คุณสุธีพงษ์เพียรชอบ เลขานุการส่วนตัว ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สส.ปริญญาเลิกหลาย สส.กำแพงเพชร เขต 4 สำหรับนกที่นำมาร่วมในการประกวดครั้งนี้มีมากกว่า 160 ตัว เช่น นกเลิฟเบิร์ด นกฟอร์ฟัส นกหงส์หยก นกคอกคาเทก นกกรีนซิก นกซักคานัวเกร นกมาคอร์ โดยมีการจัดให้แต่ละประเภทบินมาหาเจ้าของของตนเอง เมื่อสัญญาณนกหวีดดังขึ้น กล่องปล่อยนกจะถูกเปิดออก เมื่อจับเวลานกของใครบินมาถึงเจ้าของก่อนและทำเวลาได้ดี ก็จะเข้ารอบรับรางวัลไป ส่วนนกของใครไม่บินกลับมาที่เจ้าของ ก็จะบินไปเกาะที่ต้นไม้และเสาไฟ สร้างความสนุกสนานแก่เพื่อนสมาชิกที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างมาก นายพรเทพพุ่มพวง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสลกบาทกล่าวว่า เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่กลุ่มชมรมนกบินอิสระกำแพงเพชร และหลาย ๆ จังหวัด ได้มาร่วมจัดกิจกรรมที่ร้านกาแฟ Good Farm Cafe บ้านทุ่งนานายกหน่อง โดยสถานที่ดังกล่าวเป็นร้านกาแฟสไตล์ธรรมชาติ อบอุ่นทุกครั้งที่มาแวะเวียน และเป็นจุดแวะแลนด์มาร์คจุดแรกที่เข้าเมืองกำแพงเพชร ในครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมแข่งขัน Callback Good Farm ครั้งที่ 1 หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุข ความสามัคคีที่มีให้กัน ที่รักการเลี้ยงนกประเภทดังกล่าวเหมือนเหมือนกัน พร้อมขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมดังกล่าว ส่วนจากนี้ไปจะเปิดจัดกิจกรรมอีกทีเมื่อใด ก็ขอให้ติดตามกันเร็วๆนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่คนรักนกไม่ควรพลาดนะคะ แล้วก็สายคาเฟ่คอกาแฟทั้งหลายเนี่ยก็แวะเวียนไปเยี่ยมชมกันได้กับ Good Farm Cafe นะคะที่สลกบาทนี่เองค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ เทศบาลเมืองกำแพงเพชรต้อนรับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อศึกษาดูงานก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2563 นางโชติกา ธิตชนะภักดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร ได้รับมอบหมายจากนายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร เป็นประธานในการต้อนรับคณะศึกษาดูงาน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้ง 15 จังหวัด ร่วมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ปลัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร หัวหน้าส่วนการงาน และผู้อำนวยการสถานศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเข้าร่วม เนื่องด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ดำเนินการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ผ่านการคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาโดยกำหนดให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1เป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ในสภาพจริงระหว่างวันที่ 1-15 กันยายน 2563 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1ได้เลือกให้โรงเรียนเทศบาล 2 วัดทุ่งสวนในสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเป็นสถานที่ศึกษาดูงานในการฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ในสภาพจริงโดยมีคณะผู้ศึกษาดูงานจำนวน 20 คนโรงเรียนเทศบาล 2 วัดทุ่งสวนสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองกำแพงเพชรได้รับประกาศให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงกระทรวงศึกษาธิการและเป็นโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่นต้นแบบกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยซึ่งโรงเรียนเทศบาล 2 วัดทุ่งสวนโดยการนำของนายธวัชเทพพยุหะผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญเป็นโรงเรียนที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ในการบริหารงานการจัดการศึกษาของโรงเรียนอย่างยั่งยืนจนเป็นที่ยอมรับของสถานศึกษาหลายแห่งเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องทั้งในระดับปฐมวัยและประถมศึกษามีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 555 คนซึ่งการนำเสนอในครั้งนี้มีสาระสำคัญดังนี้ 1. การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอนุบาล 2. ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4 ฐาน ประกอบด้วย ฐานที่ 1 ฐานการเรียนรู้ศิลปะพอเพียง ฐานที่ 2 ฐานการเรียนรู้การจัดการวัสดุเหลือใช้ ฐานที่ 3 ฐานการเรียนรู้อาชีพพอเพียง และฐานที่ 4 ฐานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงค่ะ คุณผู้ชมคะโรงเรียนเทศบาล 2 วัดทุ่งสวนถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนต้นแบบที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการศึกษาสำหรับโรงเรียนใดสนใจที่จะสอบถามแล้วก็ติดต่อขอข้อมูลนะคะก็ติดต่อไปได้ที่โรงเรียนเทศบาล 2 วัดทุ่งสวนค่ะมากันที่ข่าวสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเลจัดงานทอดเทียนโฮมทอดต้นเงินร้องสรภัญญะสืบสานวัฒนธรรมไทยอีสานณวัดมหาโพธิมงคลตำบลทุ่งโพทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันศุกร์ที่ 4 กันยายน 2563 เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สมโน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดงานทอดเทียนโฮม ทอดต้นเงิน ร้องสรภัญญะทำนองอีสาน ณ วัดมหาโพธิมงคล ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายสิงหวัฒน์วัฒนศิริ นายกเทศมนตรีตำบลนิคมทุ่งโพทะเล และประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร กล่าวรายงาน ร่วมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และประชาชนตำบลนิคมทุ่งโพทะเล เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง งานทอดเทียมโฮม ทอดต้นเงิน ร้องสรภัญญะทำนองอีสาน เป็นประเพณีที่ดีงามของชาวไทยเชื้อสายอีสาน เป็นประเพณีที่ดีงามของชาวไทยเชื้อสายอีสาน เป็นประเพณีเก่าแก่ ซึ่งชาวตำบลนิคมทุ่งโพทะเลส่วนใหญ่เป็นคนอีสาน ได้สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ทำในช่วงเข้าพรรษาหรือช่วงกลางพรรษา ถึงก่อนออกพรรษาในทุกๆวันพระ คำว่าทอดเทียนมาจากคำสองคำคือ ทอดระยะจากจุดหนึ่งถึงอีกจุดหนึ่ง และอีกในหนึ่งคือ การถวายสิ่งของแด่พระ ส่วนคำว่าเทียนคือเครื่องบูชาพระ หรือจุดให้แสงสว่าง ที่หล่อด้วยขี้ผึ้งหรือไข่เป็นต้น มีไส้ตรงใจกลาง จากการนำความหมายของสองคำมารวมกัน อาจจะหมายถึงการนำต้นเทียนที่มีอยู่ของแต่ละหมู่บ้าน หรือวัดนำไปบูชาจากวัดหนึ่งถึงอีกวัดหนึ่ง เพื่อเป็นการเยี่ยมยาม ถามข่าวสารทุกข์สุขดิบของชาวบ้านแต่ละหมู่บ้าน ประเพณีทอดเทียนของชาวอีสานนี้สืบทอดกันมายาวนานหลายชั่วคน โดยหมู่บ้านหนึ่งจะต้องนำต้นเทียนไปบูชาอีกวัดหนึ่ง ซึ่งอาจจะอยู่คนละหมู่บ้าน แล้วทำพิธีทางพระพุทธศาสนาสำหรับการจัดประเพณีนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการถวายเทียนพรรษาในเทศกาลเข้าพรรษา และเพื่อบูชาพระรัตนตรัย เพื่อเป็นการสืบสานฮีต 12 คลอง 14 ประเพณีอันดีงามของชาวไทยอีสาน เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างหมู่บ้าน เพื่อเป็นการแสดงความสามัคคี และเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป ซึ่งหลังจากทำพิธีเปิดนั้น มีการแสดงฟ้อนรำของกลุ่มชาวไทยทรงดำจำนวน 5 ชุด มีการเป่าแคนพร้อมกับการขับรำไปด้วย โดยหาชมได้ยาก ซึ่งจะมีให้ชมเฉพาะในพิธีนี้เท่านั้น นอกจากนี้ชาวไทยดำยังมีประเพณีร่วมกันกับชาวไทยพื้นถิ่น อาทิ สงกรานต์ ลอยกระทง และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆ อีกด้วย เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สำคัญของชาวตำบลนิคมทุ่งโพทะเลนะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งงานประเพณีนะคะ ที่ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะว่าต้องไปเที่ยวให้ได้ค่ะกับงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงเพชรประจำปี 2563 นะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 กันยายนนี้ 10 วัน 10 คืนค่ะสำหรับวันนี้ข่าวกีฬาทาง vsport กำแพงเพชร .com ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ